ลักกี้ ลักกี้มาคอยพี่ย่าเหรอลูก คอยพี่ย่าตรงไหน ไปคอยพี่ย่าตรงไหน มายัง พี่ย่ามาหรือยังอะลูก ลักกี้ ลักกี้คอยตรงไหน นั่งคอยพี่ย่านั่งตรงไหนลูก คอยตรงไหน เอาดูนะ พี่ย่ามาหรือยังเนาะ พี่ย่าครับ ลักกี้มาคอยอีกแล้ว ลักกี้มานั่งคอยพี่ยาย่าอีกแล้วครับ ได้เวลาเลิกโรงเรียนนะคะ ลักกี้ก็จะมานั่งคอยพี่ยาย่าตรงนี้นะคะ ตรงทางประตูนี้ น้องจะมาคอยพี่ย่าทุกวันค่ะ น้องจะรู้เวลา น้องจะรู้เวลาว่าพี่ยาย่าจะเลิกโรงเรียน น้องจะรู้ว่าพ่อจะไปรับพี่ยาย่ามา น้องก็จะมานั่งคอยตรงนี้นะคะ นั่งคอยพี่ยาย่าตรงนี้ ตรงหน้าประตู แล้วก็มองออกไปข้างนอกถนน ใจจดใจจ่อ ว่าพี่ยาย่าจะกลับมาหรือยัง พี่ยาย่าจะกลับหรือยัง เนี่ยค่ะ น้องก็จะนั่งรอแบบนี้ค่ะ ทุกวันเลย ถ้าเห็นพ่อออกจากบ้านแล้วพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ น้องจะรู้ น้องจะรู้แล้วน้องก็จะเดินมา แล้วก็จะมานั่งรอตรงนี้นะคะ นั่งมองทาง นั่งมองว่าพ่อกับพี่ยาย่าจะกลับมาหรือยังนะคะ ดูหน้า นั่งคอยอย่างตั้งใจ น้องนั่งคอยอย่างตั้งใจมาก เห็นไหมคะ โกลเด้นแสนรู้ ลักกี้แสนรู้ครับ ลักกี้เป็นหมาแสนรู้ครับ มารอพี่ยาย่าครับ พี่ย่ามายัง พี่ย่ามาแล้ว พี่ย่ามายัง มาหรือยังลูก มาหรือยัง เห็นหรือยัง มาหรือยัง เห็นหรือยังลูก เห็นหรือยัง ไหน เอาพี่ยาย่ามา พี่ยาย่ามา พี่ยาย่ามาแล้ว หางบังกล้อง พี่ยาย่ามาแล้ว พี่ยาย่ามาแล้ว พี่ยาย่ามาแล้วครับ พี่ยาย่ามาหรือยังเนาะ มายัง พ่อไปรับมายังลูก มายัง เห็นไหม นั่งคอยด้วยความตั้งใจ ว่าพี่จะมาหรือยัง เห็นหรือยัง ลักกี้เห็นพี่หรือยังลูก หืมเห็นพี่ระยะยัง